วันนี้นะครับเราจะพามานั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ไปแฟชั่นกัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ รถไฟฟ้ายังคงทดลองวิ่งอยู่ 1 เดือนนะครับ ข่าวล่าสุดคือตอนนี้ เขาเปิดให้วิ่งนะครับถึงวันที่ 2 มกราคมปีหน้าละ วิ่งฟรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีช่วงปีใหม่ บรรยากาศวันอาทิตย์นี่นะครับก็ต้องบอกว่าคนเยอะมากๆที่สถานีกม.4
วัชรพล
เองเนี่ยคนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่พอเวลาเข้ามาในรถแล้วเนี่ย ผู้โดยสารเต็มขบวนเลย ยืนก็เบียดกันมากนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถ โปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
ก็มีคนลงบ้างประปรายนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ <coughs> ยังอยู่เต็มคันรถเลย คิดว่าน่าจะไปลงกันที่แฟชั่นซะเยอะเลยดูคนก็ อย่างเงี้ยครับอันนี้คือขบวน
สถานีต่อไป
ตอนหน้าสุด
รามอินทรากม.6 Next station รามอินทรากม.6 ผู้โดยสารโปรดทราบ
จาก สถานีรามอินทรากม.4 นะครับไปแฟชั่นเนี่ย จะมีอยู่5สถานีด้วยกันนะครับ แต่ละสถานีเนี่ยก็จะใช้เวลาเดินทางระหว่างสถานีนะครับประมาณ
คูบอน
2 นาที ก็แปลว่าจากรามอินทรากม.4 เนี่ย ไปที่แฟชั่นเนี่ยถือว่า เร็วนะครับ10 นาที ตอนนี้เราก็อยู่ ตรงวงแหวนนะครับวงแหวน มอเตอร์เวย์ใกล้ถึงแฟชั่นแล้ว เราจะเห็น โรเมนาดนะครับโรเมนาดแล้วก็ตอนนี้เราถึงแฟชั่นกันแล้ว ใช้เวลาแค่10 นาที ถ้าขับรถส่วนตัวมาเนี่ยคิดว่า ก็คง15-20 นาที ถ้ารถไม่ติดนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือค่อนข้างจะชัวร์
วงแหวนรามอินทรา
ตอนนี้เรา ก็มาถึงกันแล้วนะครับสถานี
Outer Ring Road รามอินทรา
สถานีแฟชั่นเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าอย่างเป็นทางการนะครับเขาจะเรียกว่าสถานีวงแหวนรามอินทรานะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่าง
เราลงกันเลย คนลงก็เยอะพอสมควรนะครับ มานะครับ สวยงาม ใช้เวลา10 นาที จากรามอินทรากม.4สถานีถือว่าคนเยอะนะครับถือว่าคนเยอะเลย เพราะว่าวันนี้อาจจะเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับแล้วก็ช่วงเวลาก็ประมาณ บ่าย 3 โมง 4 โมงนะครับ บรรยากาศก็ ตอนนี้เราก็จะออกกันแล้วนะครับ เสียงครับ ไม่เปิด ดูกันนะ โอเคมาแล้ว คนเยอะนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบาย สำหรับ คนที่ไม่ต้องการจะใช้รถนะครับก็ถือว่ารวดเร็ว จากข้างหน้านะครับสถานี วงแหวนรามอินทรานะครับ แฟชั่น ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสนะครับเราก็ประดับประดาด้วย ต้นไม้สวยๆเรามาถึงกันแล้วนะครับ ก็ คนเยอะ เราจะลงทางนี้นะครับลงไปบันไดเลื่อน ก็มีที่เล่นเด็ก สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ จะจบไว้เท่านี้นะครับก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับ จากรามอินทรากม.4 มาแฟชั่น10 นาที รถไม่ติด แต่คนเยอะ ถ้ามาวันธรรมดาน่าจะ คนน้อยกว่านี้ นะครับ ลาไปแล้วครับบ๊ายบาย